โรงเรียนบ้านวังใหญ่ อำเภอเทพา ร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใยมุทิตา แด่คุณครูภักดี แก้วเจริญ จากวันที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ 29 กันยายน 2563 โดย ผอ.สรินทิพย์ ทัศระ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหญ่ ได้นำคณะครูและนักเรียนร่วมแสดงมุทิตาจิตแด่คุณครูภักดี แก้วเจริญ
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครู จึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคน ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอล์กเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวาย ขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูในดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวาย ขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูในดวงใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสรินทิพย์ พัสระนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหญ่ค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็ดิฉันเองก็มีความภาคภูมิใจในบุคลากรนะคะ ซึ่งได้รับผิดชอบนะคะฝ่ายบุคลากรนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายก็คือคุณครูภักดีนะคะ วันนี้คุณครูภักดีก็ได้เดินถึงกิโลเมตรที่ 60 นะคะ ส่วนตัวฉันเองนะคะที่ได้ร่วมงานกับครูภักดีนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหญ่นะคะ ทราบว่าครูภักดีนะคะได้ดำรงตำแหน่งนะคะที่โรงเรียนบ้านวังใหญ่ 13 ปี แต่ 2 ปีนะคะที่ได้ร่วมงานกับดิฉันนะคะดิฉันมีความภาคภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าพี่นะคะได้ช่วยขับเคลื่อนนะคะในหลายมิตินะคะ มิติในการบริหารงานบุคคลนะคะ การทำงานเป็นทีม คนสำราญงานสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะคะส่งผลให้การบริหารจัดการของผู้อำนวยการหรือดิฉันนางสมทิพย์ พัสระประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์นะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะคะ เป็นที่ศรัทธาของชุมชนนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ฉันภาคภูมิใจนะคะ ก็คือในเรื่องของชุมชนสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างดิฉันเองกับหมู่บ้าน กับโรงเรียนกับวัดนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณครูภักดีหรือพี่ภักดีของฉันเองนะคะ ก็ได้ทำภารกิจอันนี้ได้ดีเยี่ยมนะคะ จนทุกวันนี้นะคะ โรงเรียนก็มีความสัมพันธ์กับชุมชนได้ดีนะคะ แล้วก็ส่งผลนะคะให้โรงเรียนของเราประสบความสำเร็จนะคะ ในกิจกรรมหลาย ๆ เรื่องนะคะค่ะ วันนี้นะคะก็พี่ภักดีนะคะก็ได้เดินมาถึงนะคะวัยเกษียณนะคะ ก็ถือว่านะคะตัวฉันเอง 2 ปีนะคะ เกินคำบรรยายนะคะ ก็คือต้องขอขอบคุณพี่ที่อยู่เคียงข้างนะคะ กับน้องแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำด้วยดีตลอดมา จนส่งผลให้วันนี้น้องประสบความสำเร็จในการบริหารโรงเรียนบ้านวังใหญ่นะคะ เป็นที่ประจักษ์นะคะ ก็ในช่วงนะคะ 60 ปีนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ได้ดูแลสุขภาพนะคะ ได้พักผ่อนนะคะ ได้ทำกิจกรรมนะคะที่พี่อยากจะทำนะคะ ส่วนตัวน้องเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่น้องเองนะคะ จะได้มีความสัมพันธ์นะคะที่ดีกับพี่ต่อไป มีอะไรนะคะ วันนี้น้องไม่ได้เป็นผู้บริหารหรือผู้บังคับบัญชาพี่นะคะ วันนี้น้องก็คือเป็นน้องพี่นะคะ มีให้น้องช่วยเหลือนะคะ ครอบครัวของพี่น้องยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะ และอยากจะบอกพี่ว่ารักและเคารพพี่เสมอค่ะ
จะปิดทองหลังองค์
สวัสดีค่ะ
พระปฏิมา
สวัสดีครับทุกท่านทุกๆคนนะครับที่ รู้จักกัน ในนามของคุณครูภักดีนะครับ ก็ได้ทำหน้าที่มาถึงวาระสุดท้ายของ อาชีพราชการนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการปฏิบัติหน้าที่ อยากจะบอกถึงความภาคภูมิใจที่คุณครูภักดีมีต่อโรงเรียนบ้านบางใหญ่ ก็คือได้ทำหน้าที่ คุณครูนะครับหลายรุ่นที่ผ่านมาก็มีความภาคภูมิใจที่ ลูกศิษย์ลูกหาได้ไปทำงานทำหน้าที่ได้ใช้ปัญญาความรู้ นะครับ แต่สิ่งที่นอกเหนือจาก การที่ทำหน้าที่ หลายๆปีที่ผ่านมานะครับ10 13 ปีของโรงเรียนบ้านวังใหญ่นะครับมีความทุกข์มีความสุขอยู่บนพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ ครับสิ่งที่อยากจะฝากนะครับสิ่งที่อยากจะฝาก ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองผู้นำท้องถิ่นหรือคุณครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนบ้านวังใหญ่นะครับก็อยากจะฝากในเรื่องของ โรงเรียนบ้านวังใหญ่ให้เป็นสถานที่ที่เป็นผลผลิต มากมายต่อชุมชน นะครับฝากคุณครูที่ยังปฏิบัติหน้าที่รับไม้ต่อจากผม ได้ช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันบอกกล่าวสิ่งใดที่เป็นความดี มอบให้กับทุกๆท่าน สิ่งใดที่ไม่ดีขอให้ลืมมาซะ นะครับขอฝากไว้แค่นี้นะครับความภาคภูมิใจก็บอกแล้วว่าได้ทำหน้าที่ของ ข้าราชการที่ดีนะครับทำหน้าที่ใน งานของพระเจ้าอยู่หัวก็ภูมิใจมากจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ทำงานมาได้ถึงขนาดนี้ถึงวันที่เกษียณถือว่าภาคภูมิใจที่สุดก็คงจะฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับ
รอยเท้าของพ่อด้วยความตั้ง
ครับ
ใจ
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ
ราชการที่ดี
ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่
มอบชีวิตทุ่มเท
ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก
คนหนึ่งคน
แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้
ว่าตนได้ทำอะไร
แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง